สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในวงการเกษตรของประเทศไทย และถือว่าเป็นตัวท็อปที่น่าจับตามองจากค่ายคูโบต้า นั่นก็คือ Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้สำหรับเกษตรกรหรือคนที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดกลางที่ทรงพลัง ทนทานและสามารถใช้งานได้รอบด้านรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า ได้รับการออกแบบมาเพื่อเน้นทั้งความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายในการใช้งาน ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความเป็นคูโบต้าด้วยสีส้มสดโดดเด่น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเส้นสายดีไซน์ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงและโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยว แข็งแรงและระบายความร้อนได้ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแม้ต้องเจอสภาพอากาศร้อนจัดแบบบ้านเรา ด้านเครื่องยนต์ Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Kubota แบบ สี่ สูบขนาด ห้าสิบ แรงม้าเต็มประสิทธิภาพใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เน้นทั้งแรงบิดสูงและการประหยัดน้ำมัน ตอบโจทย์งานเกษตรที่ต้องการทั้งความทนทานและความคุ้มค่า ไม่ว่าจะไถพรวนดันหรือลากอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ทำได้สบายมากอีกทั้งยังปรับระบบการเผาไหม้และการควบคุมการปล่อยไอเสียให้สอดคล้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสมัยใหม่ทำให้มั่นใจได้ว่าประหยัดเชื้อเพลิงและไม่ปล่อยควันดำมากเกินไป ระบบเกียร์ของรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น โดยมาพร้อมเกียร์แบบ Synchro Shuttle Shift ที่ทำให้เปลี่ยนเกียร์เดินหน้าและถอยหลังได้อย่างรวดเร็ว เหมาะอย่างยิ่งกับงานที่ต้องกลับรถบ่อยๆ เช่นการทำงานในแปลงแคบ หรือการใช้กับรถตักหน้านอกจากนี้ยังมีอัตราทดเกียร์ให้เลือกหลายระดับ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับให้เหมาะสมกับลักษณะงานได้อย่างลงตัว เมื่อพูดถึงระบบไฮดรอลิกต้องบอกเลยว่าคูโบต้ารุ่นนี้ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก มีปั๊มไฮดรอลิกกำลังสูงทำให้ยกอุปกรณ์ได้รวดเร็วและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นผานไถรถพ่วงหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็ทำงานได้อย่างราบรื่นรองรับการทำงานที่หนักหน่วงได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถต่ออุปกรณ์เสริมหลากหลายชนิด เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน ในด้านความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า ก็ใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่กว้างขึ้น เบาะนั่งปรับระดับได้รองรับสรีระและลดการสั่นสะเทือนได้ดี คอนโซลควบคุมใช้งานง่ายปุ่มและคันโยกต่างๆถูกจัดวางในตำแหน่งที่หยิบจับสะดวก ทำให้ผู้ขับไม่เหนื่อยล้าแม้ต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานาน สำหรับเรื่องความปลอดภัยรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะติดตั้ง อาร์ โอ พี เอส หรือโครงเหล็กป้องกันการพลิกคว่ำเพื่อป้องกันผู้ขับขี่หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น และยังมีระบบเบรกที่ตอบสนองดีเยี่ยม ทำงานได้อย่างมั่นใจแม้ต้องวิ่งบนทางลาดชันหรือในพื้นที่เปียกแฉะ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า จะเห็นได้ว่าคูโบต้าปรับปรุงทั้งในเรื่องกำลังเครื่องยนต์ ความทนทานของระบบเกียร์และความสะดวกสบายของห้องโดยสาร ทำให้ L ห้าศูนย์ห้าห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของแทรกเตอร์คูโบต้าที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่อย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้เกษตรกรไทยชื่นชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษก็คือความสามารถรอบด้าน สามารถใช้ได้ทั้งกับงานนาข้าวงานไร่พืชไร่งานสวนยางพารางานขนส่งเบื้องต้น หรือแม้กระทั่งงานก่อสร้างบางประเภทก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ จุดนี้ถือว่าคูโบต้าทำการบ้านมาดีมาก เพราะรู้ดีว่าเกษตรกรบ้านเราไม่ได้ทำเกษตรแบบเดียว แต่ต้องการแทรกเตอร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการดูแลรักษา Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า ถูกออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่ายฝากระโปรงสามารถเปิดได้กว้างทำให้เข้าถึงเครื่องยนต์และระบบต่างๆได้สะดวกอะไหล่มีรองรับในท้องตลาดทั่วประเทศ ซึ่งเป็นข้อดีของค่ายคูโบต้าที่มีศูนย์บริการมากมายทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะไม่เจอปัญหารถเสียแล้วหาที่ซ่อมไม่ได้ ในด้านราคาแม้ว่า Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า จะอยู่ในกลุ่มแทรกเตอร์ขนาดกลางที่ราคาสูงกว่ารุ่นเล็ก แต่ถ้ามองในระยะยาวถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะได้ทั้งความทนทาน ประหยัดน้ำมันและความสามารถในการใช้งานครอบคลุมหลากหลาย เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายและเวลาที่ประหยัดไปได้ ถือว่าเป็นการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องมือคู่ใจที่ใช้งานได้นานหลายสิบปี สรุปแล้ว Kubota L ห้าศูนย์ห้าห้า ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อคนทำงานเกษตรตัวจริง แข็งแรงประหยัดทนทานและใช้งานได้รอบด้าน เหมาะสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่จะช่วย